I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop.
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางสล็อตของเราอีกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะอยู่กับแอดชายเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมวันนี้เรามาในเกม Lucky neko หรือสล็อตแมวของค่าย PG นะครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาในทุน100 บาทไม่รู้ว่าจะบวกหรือจะลบเรามาลุ้นกันเลยครับผมที่การซื้อเข้าไปนะก็เบียด1บาทคุณผู้ชม75 บาทนะในการซื้อครั้งนี้ เอาหน่อยลูกเอาหน่อย ไม่รู้มันจะบวกจะลบคุณผู้ชมทุนน้อยสักด้วยวันนี้ ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องแนวทางสล็อตของเราด้วยกับ10บุญคุณภาพนี้เราจะรอดหรือเปล่ามาลุ้นกันเลย ครับผม ลุยเพื่อนลุยเลย ลุยเลยคูณมาก่อนเก็บคูณมาก่อนสวยๆ75 บาทจะบวกหรือเปล่าคูณมาอีก แล้วมันไม่ลั่นเลยเหรอเพื่อน ยังไง จะบอกว่าจะเป็นแมวนรกเหมือนที่เขาพูด เหลือจะเชื่อคูณ10ไปแล้วแล้วเวลาสักดอก โอ้เหลือเชื่อจริงคุณผู้ชมมันไม่ลั่นเลยว่ะ เจมาสวยๆที่คูณ10 16ได้มาบาทเดียวเหลือเชื่อลั่นไปอีกไหลยาวไหลยาวแต่มันน้อยคุณผู้ชมมันแตกน้อยว่ะ มันไหลแต่มันแตกน้อยเกิน40 บาท ว่าเหลือเชื่อว่ะแล้วเหลืออีก4หมุนจะรอดหรือเปล่า ยังไง ยังไงหมุนสุดยังไงเพื่อนหมุนสุดท้ายแล้วหมุนสุดท้ายยังไง ปั๊บ แมวนรกของจริงคุณผู้ชมอ่ะสรุปเลยเกลือเค็มเค็มที่สุดไปปลาเบ็ดไปคุณผู้ชมเบ็ด3 บาทนะที่10หมุนของเราเหมือนเดิม ใส่โบนะครับผมใส่โบนะ อุ้ยข้างในไม่เอาอะไรเลยว่ะคุณผู้ชมเค็มมากเอ้ยไหลยาวๆไหลยาวๆดอกนี้คูณ4ไป52 บาทข้างนอกมันยังสุดกว่าเลยเพื่อนอย่าเข้าไปข้างในเลยนะอย่าเข้าไป จะบอกให้ จะไปอย่าไปเอ้ย ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมนะคุณผู้ชมนะใครมีเกมไหนแนะนำแล้วก็ใครมีสูตรแนะนำก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม แล้วมาที่79 บาท 80 สตางค์ก็ยังเฟี้ยวกว่าข้างในเยอะอ่ะคุณผู้ชมข้างในมันเกลือดิ เต็มคาราเบลดอกนี้คูณ8ไป156 บาทคุณผู้ชมแล้วไหลยาวๆลูกไหลยาวๆไหลยาวๆแล้วคูณ12ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ยังอยู่อ่ะคุณผู้ชม54 บาทมาแล้วยังอยู่อีก10มาแถวแรกเพื่อน10 10มาสวยๆงามๆดอกนี้แล้วต่อไม่ต่อเพราะมีวายเพื่อนสวยๆแล้ว คิวงามๆคุณผู้ชมยังไหลอยู่ยังเอาอยู่ยังได้ที่เคอีก28 บาทแล้ว ลั่นมาที่381 บาทคุณผู้ชมเฟี้ยวกว่าข้างในเยอะแอดบอกเลย ยังไงยังไงเอาอีกหรือเปล่าสุดเปล่าปึ๊บ สวยๆไหม ปั๊บ กระปิดกระปอยคุณผู้ชม โหเพื่อนอะไรจะขนาดนั้นล่ะเฮ้ย scatter ต้องมาว่ะต้องมาว่ะแต่ข้างในมันเจ็บมาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว5ตัวครับผม12หมุนคุณภาพคุณผู้ชม บ้าเหรอว่ะ เอาหน่อยลูก เอาหน่อยลูก ข้างใน มันจะเกลือทุกรอบเลยเหรอวะคุณผู้ชมเหลือเชื่อจริงว่ะ ไม่อยากเข้ามาเลยนะ เข้ามาแล้วมันก็เกลือดิ39 บาทเอาดิเข้าฟรีไม่เป็นไรคุณผู้ชมไม่เสียหายหรอกไปเอาหน่อยลูกไป ลุย ลุยมี YQ แถวแรก Q อยากได้อยู่แล้ว Q อยู่ไหนเพื่อนตัวที่อยากได้ก็ไม่เคยได้คุณผู้ชมเหลือจะเชื่อ แล้วเหลืออีก9หมุนคุณผู้ชมเป็นปะตัวไหนที่ลุ้นแม่งไม่เข้าอ่ะ แต่ตัวไหนที่ไม่ลุ้นนี่ไหลดียิบหายเลย <laughs> ขอไปได้กับพี่สุภาพด้วยนะครับผมอารมณ์เกมคุณผู้ชมอารมณ์เกมนะจ๊ะนะจ๊ะ จะไกลเพื่อนปึ๊บ สวยไหมสวยสวยไหมไหลไหมไหลครับผมมีเจสวยๆดอกนี้แล้วเป็นวายดอกนี้ไหลแน่นอน 100% แล้วยังไง177เฟี้ยวอยู่ แล้วอีก6หมุนยังไงเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ที่เขาปั้นของเรานะแล้วยังไง โอ้เพื่อนไม่เข้าคอมโบเลยคุณผู้ชม แต่ก็ยังดีนะที่ไม่ได้ซื้อเข้ามาถ้าซื้อนี่คือเจ๊งแล้วนะเนี่ย สวยสวยสวยงามๆแล้ว โอ้เพื่อน โอ้ยทำไม มันแตกยากแตกเย็นขนาดนี้คุณผู้ชม คูณ22ไปแล้วคุณผู้ชมมาดิเอาดิขอสักดอกมาเบิ่มๆว่ะคูณ24ดอกนี้นี่โอ้โหคูณ24อยากได้21 บาทคุณผู้ชมเหลือเชื่อปะ มันแตกน้อยเกินนะดี scatter หรือเปล่าแตกไกลหรือเปล่าปั๊บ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 เรียบร้อยคุณผู้ชมแตกไกลไปแล้วครับผม ข้างใน20หมุนนี่เอาดิ มันจะลั่นมาเท่าไหร่คุณผู้ชมมันลุ้นกันเลย มาปั๊บ คูณ26เน้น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 เจไปสวยๆงามๆดอกนี้ คูณ30ไปแล้วคุณผู้ชมแล้วคูณ30 32ลั่นมาที่โอ้โห252 บาทคุณผู้ชมมันลั่นน้อยจังวะ คูณ30เลยนะคุณผู้ชมนะ เป็น3 บาทมันก็ควรได้เยอะกว่านี้ป่ะ นี่ไงมันต้องแบบนี้คุณผู้ชมมันต้องรอดอกแบบนี้คูณ38ไป 1,000 เยอะคูณ 1,026 บาท จาลูเอาแล้วดิ มาแล้วดิคุณผู้ชม ดอกเบิ่มๆที่เราใฝ่ฝัน แล้วพวกว่าวสะบัดได้เหรอทีนี้แล้วดูดยาวๆเขาปั้นมา1ดอกคูณ42ไปดอกนี้226ยังเฟี้ยวอยู่ ก็ยังงี้คุณผู้ชมถ้าคูณมันเยอะนี่ก็คือแบบ ไม่อยากจะพูด คูณ24อ่ะคูณยาวๆแต่ไม่ลั่นเลย อ้าว คูณ46ไปแล้วแล้วยังไง แล้วพวกเล่นไม่ลั่นเลยแบบคุณผู้ชม เค็มอะไรขนาดนั้นเลยลูกคูณ52เอาดิได้มา62เหลือเชื่อป่ะ โอ้โห62 บาทเหลือเชื่อจริงๆแล้วบนสุดท้ายปั๊บยังได้อยู่คูณ74เอาดิ16 บาทมาโอ้โหแล้วไม่มีเคแถวแรกแถว2เพื่อนเหลือเชื่อป่ะ โอ้โห ลั่นมาที่ 2,165 บาทก็ยังถือว่าดีคุณผู้ชมที่มันยังลั่นนะ ยังได้อยู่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 ยังไงไหลไหมไหลที่เอสวยๆงามๆข้างนอกมันยังสุดกว่าเลยว่ะเพื่อนแล้ว ต่อสวยๆที่คูณ8 158ได้อยู่ ลั่นมาที่326 บาทครับผมใครจะอยู่ก็อยู่แหละมันเกลือขนาดนี้คุณผู้ชม ขออนุญาตปาเศษนะครับผมนะขออนุญาตปาเศษไป เรียบร้อยครับผมนะ ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นตามสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยคุณผู้ชมวันนี้ทุน100 บาทก็บวกมา 3,000 บาทถ้วนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า